ผมไม่ได้เล่นเอ้ยตรงนั้นมีคนมันแต่ผมดูหนัง บ้านเล็กเหรอ เจอกันใต้ดินนะ แม่สาว น้อย โอ๊ย ลืมไปไม่ได้เอา save เลย <laughs> ผมจะต่อยเก็บ stack ลืมไปไม่ได้เอา Save the Best for last มา เฮ้ยกูงงด่านจังวะ ซอมบี้มาแล้ว กูงงเมตรดีมาก สวย ซอมบี้ดักทาง ขั้น3เพิ่มระยะครับ มีรอยเท้า ติดเชื้ออยู่แล้วหรอ ก็ต่อย สองคนนะ เอ้า ไอตัวมีกุญแจอยู่ไหนวะ สตันไม้ใส่ซอมบี้ มาลงทุนมาก กัดมัน สวย อะไรวะหน้า ซอมบี้แม่งโหดเกิน อะไรจะพอเหมาะพอเจาะขนาดนั้น กระโดดลงไปซอมบี้แม่งดักตีอ่ะ โคตรบ้า เหมือนมันรู้ล่วงหน้าเลยว่ะ <laughs> โอเคครับซอมบี้ตรงนี้2ตัว เดี๋ยวผมเอาออกไปตัวหนึ่งก่อนแล้วกัน เฮ้ยฟาร์มก็ได้นี่ ขั้น3ขั้น3ไกลกว่าเดิม เครื่องนู้นปะ ซอมบี้ทำไมไม่เดินไปเลยวะ ซอมบี้เกิดใหม่แล้วครับ ไอ้นี้จะเข้าเฟส2เอาวะเนี่ย เจอแล้ว ชาร์จ โอ้ยมันจะโดนได้ยังไงไกลขนาดนั้น กุญแจอยู่ไหนวะนะ ครั้งก่อนยังบอกกากอยู่เลย ถ้า add-on ซอมบี้เดินไวอ่ะไม่ดีไม่คุ้ม add-on ที่เกี่ยวกับซอมบี้เดินไวอ่ะ อันนี้มันบังเอิญปะ เดินมาเจอพอดี กระโดดลงไปแล้วก็ตีปั๊บ ซีโนแวคจะหมดหรือเปล่าตอนเนี้ย เอ้า ผมตี เมื่อกี้เห็นใช่ไหมผมตีติดอันนี้ไปก่อน มัน damage มันเหมือนมันลากได้อะสมมุติเราตีเสาแล้วเราก็ลาก ไอเส้นฟ้าๆไปอะ มันจะมีนิดนึงอะ หุ้ยไกลไป โดนปะโดน ตรงนั้นคนใช่ไหมครับ ซอมบี้ทำไมมันเดินแบบนั้นอะ เฮ้ยสองคน เอากล่องอ๋อเสียงบั๊ก เสียงเปิดกล่องบั๊ก มันต้องปล่อยเชื้อเพื่ออัพขั้นครับหรือว่าปล่อยเชื้อใส่คนอ่ะมันจะอัพขั้นหรือว่า จะเอาเป็นฟาร์มซอมบี้ก็ได้ปล่อยหนวดใส่ซอมบี้ ได้เหมือนกัน อันนี้มีติดเชื้ออยู่ ดีไอสัตว์ทำไมไม่โดน ดีไม่ถือบาซูก้ามาฆาตกรทุกตัวควรจะมีอันติปะ เอา กูนึกว่าเล่นกระต่าย ฆาตกรทุกตัวควรจะมีอันติปะแบบเหมือนจีอุนอะ จีอุนมันแบบเปิดอันติได้โอนิ เปิดอันติเอาบาซูก้ามายิงสักทีดิ ติดเชื้อไปก่อน ติดเชื้อไปก่อน ก็ควักปืนออกมายิงเลย กด control อ่ะเปิด ulti นี่แน่ แต่ถ้าต่อยผีไม่ได้ใช่ไหมครับต่อยผีจะไม่ได้เกรดนะ ต้องใช้หนวดเท่านั้น ซอมบี้ทำมือเดินไปข้างหน้าแบบนั้นหมายความว่ายังไงหมายความว่ามีคน มันกำลังเดินไปหาคนใช่ไหม นี่ไงนี่ไงมันบอกตำแหน่งเราได้อยู่ เจ๊ ต้องดูให้ดีๆถ้ามันยกมือเมื่อไหร่ก็ เมื่อนั้น เฮ้ยเขา offering มา Killer Shack อาหาเรียบร้อยไอ้ท่อเกิดอยู่ข้างๆผมนี่แหละ ตรงนี้เลย เดินไปที่ประตูเอ้ยฝั่งนั้นมีนั่นซอมบี้กัดมัน มันเปิดประตูไม่ได้หรอก เมื่อกี้ซอมบี้มันยกมือปะ มันต้องอยู่ตรงนี้แน่ๆหรือเปล่าวะ จะทำให้พ่อผิดหวังนะลูก ไปไหนแล้ว ฮ่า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  ปักเขาให้ ซอมบี้มันโหดเกิน ผมว่าแว่นน่าจะพยายามให้ฆาตกรมีสองความสามารถใช่ มันควรจะมีมากกว่านั้นเว้ย แต่ตัวละครที่แบบ ตัวละครมันเริ่มมาทำ กับตัวละครใหม่ๆตัวละครเก่าๆคือมีแค่นั้นอะ อย่างเช่นตัวเดเรดอะ มันมีแค่หายตัวไป แค่นั้นเลย บอกไปก็ไม่รู้จักหรอกมั้ง ฆาตกรมาแล้วครับ มาแล้ว NEMESIS ไม่โดน น่ากลัวจุงเบย อุ้ยโทเทมไฟกูเห็นนะกูเห็นนะโทเทมมึงอะกูเห็นนะกูเห็นนะ ฮึบ อย่าไอ้น้อง ถ้าน้องไม่มาไล่พี่โทเทมน้องจะแตก จำเอาไว้ด้วย เพราะพี่เห็นโทเทมไฟน้องแล้ว เฮ้ย อย่า เพราะพี่คือนักจุก number one of the Thailand number one of the Thailand นักทำคอมโบอันดับหนึ่งของจักรวาล อุ้ยมาตีซอมบี้เหรอ แย่นะ วู้ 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 มันจะอานี้ฟาดไอเวน ยู ไม่เอาแล้ววะ โทเทมมึงเป็นของกูอย่างนั้นอะ เฮ้เฮ้ กูไม่ได้ใช้แล้ว perk อะระเบิดอะ ไปแก้เชื้อก่อนไปฉีด วัคซีน เซรุ่ม ซีโนแวค ดีครับปีเตอร์ หายละ อุ้ยมาขั้น2แล้วว่ะ มันไปฟาร์มซอมบี้นะน่ะมันไม่ได้ไปฟาร์มคน คนยังไม่ติดเชื้อ มึงไล่ตีแต่ซอมบี้แล้วนะน่ะ กระทืบดิบึ้มนะเอากูบอกก่อนมันวางระเบิดไว้ โอ้ยเฮียไม่ใช่ละ ทำไมจิวไม่มีจิวนี่หว่าไม่มีจิว ติดเชื้อมันมีผลถ้าโดนหนวดแส้มันตีมันจะเจ็บครับ แต่ถ้ายังไม่ติดเชื้อโดนหนวดแส้มันตีมันจะไม่เจ็บมันจะกลายเป็นติดเชื้อ พี่เล่นกับพี่แจ็คอยู่รู้ไหมน่ะแจ็คดอสันเหรอ คือคนไหนอะพี่แจ็คดอสันอะคือ LEON อีกคนนึงเหรอ เอ้าตรงนี้ไม่มีอ๋อเจอละ ทรงผม LEON มันหล่อจังวะ ไอ้เปรต จะมาหาผมเหรอ มันมาแล้วมันวิ่งมาด้วยความเร็วพร้อมกับโนวัน ว้าย ไปละ ได้ทั้งคืนตรงนี้ได้ทั้งคืน บอกเลยว่าได้ทั้งคืน ไกลไปพ่อหนุ่ม เปิดประตูเสร็จแล้วก็ออกสิวะมึงรออะไรน่ะ เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ อย่างนี้นะครับถ้าเนี้ยถ้าเรายังไม่ติดเชื้อ ถ้าเราโดน skill อะสมมุติโดนมันก็จะติดเชื้อแต่เรายังไม่เจ็บ ตอนนี้คือ เฮ้ยทำอย่างนี้ได้ยังไง ฆ่าซอมบี้แล้วถ้าโดนซอมบี้กัดเมื่อกี้ก็คือจะเจ็บเลย ไปละ ไม่ได้ คราฟของไม่ได้ปั่นไฟอ่ะ วิวอย่างสวยเหรอ แต่ผมชอบแบบแคลร์มากกว่า ไอ้พวกนี้ ดูตูดอะไรวะน่ะ ชื่อของมันคืออะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะโทเทมที่ผมถอนเมื่อกี้